Hallo alle zusammen สวัสดีค่ะ เรียน German by Laky นะคะ ก็วันนี้เล็กก็มีประโยคสั้นๆนะคะ ง่ายๆใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งเราจะใช้คำขึ้นต้นด้วยคำว่า es นะคะ es ก็คืออย่างที่เรารู้ว่า es เนี่ยมันแทนได้ทั้งแทนคำสรรพนามในส่วนของเพศกลางนะคะ ก็คือ das นะคะ หรือใช้แทนคำสรรพนามที่แปลว่ามันนะคะ ก็คือเพศกลาง เช่น หรือว่ามันเป็นเวลาตอนเย็น หรือว่ามันดี หรือว่ามันถูกนะ อะไรประมาณนี้ ประโยคแรกเราจะเริ่มต้นด้วยคำว่า Es wird alles gut. Es wird alles gut. Es wird alles gut ก็หมายถึงว่า เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเองนะคะ Es wird alles gut ต่อไปนะคะคำว่า Es liegt an dir. Es liegt an dir. Es liegt an dir ก็คืออ่ามันก็ขึ้นอยู่กับเธอนะคะ ว่าจะยังไงนะคะ คือเธอเป็นตัวหลักในเรื่องนี้ หรือในส่วนของ dir เนี่ยก็คือเธอ เราอาจจะบอกว่า es liegt an euch. Es liegt an euch ก็คืออ่ามันก็ขึ้นอยู่กับพวกเธอนะคะ ก็คือเป็นความหมายสั้นๆที่บางทีอาจจะบอกเพื่อนว่า เออ ก็แล้วแต่เธอนะ es liegt an dir ใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนกับว่าการตัดสินใจก็อยู่ที่เธอแล้วล่ะ ประมาณนี้ Es könnte sein. Es könnte sein. Es könnte sein. เออ มันก็มีความที่เป็นไปได้นะ มันน่าจะเป็นไปได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือ es könnte sein มันมีความสามารถที่จะเป็นไปได้ Es ist zu spät. Es ist zu spät. Es ist zu spät ก็คือมันสายไปแล้วนะคะ มันช้าไปแล้ว Es ist vorbei. Es ist vorbei. Es ist vorbei ก็คืออ่ามันผ่านไปแล้วนะคะ มันผ่านไปแล้วคือมันเราคืนกลับมาไม่ได้แล้ว คือมันผ่านไปแล้ว Es ist vorbei ก็ประโยคนึงนะคะที่ใช้บ่อยอ่าเช่นอ่าเราอาจจะชมลูกหรือชมเพื่อนเราว่าเออเขาอาจจะทำงานดีหรือว่าเออมันก็ไม่เลวร้ายนะมันใช้ได้เลยทีเดียวเราก็จะบอกว่า Es ist nicht schlecht. Es ist nicht schlecht. Es ist nicht schlecht ก็หมายถึงว่า เออ มันก็ใช้ได้แต่มันไม่แย่เลยทีเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ Es ist wie es ist. Es ist wie es ist. Es ist wie es ist ก็หมายถึงว่ามันก็เป็นอย่างที่มันควรจะเป็นนั่นแหละ อะไรประมาณนี้ก็เหมือนกับว่าให้เรานะปล่อยๆว่างๆอย่าไปเครียดกับมันนะคะ มันก็เป็นบางอย่างมันก็เป็นในสิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วก็คือเพื่อที่จะให้เราไม่ต้องคิดมาก Es kommt darauf an. Es kommt darauf an. Es kommt darauf an ก็คือหมายถึงว่า เออ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า หมายถึงว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นโดยเหตุผลมันก็ขึ้นอยู่กับว่ามีเหตุอะไรที่มันควรจะเป็นไปนะคะ ก็คือ es kommt darauf an ต่อไปคำว่า es ist machbar. Es ist machbar. Es ist machbar ก็หมายถึงว่ามันเป็นเรื่องที่สามารถที่จะทำได้นะคะ Es ist machbar คือบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเออมันไม่น่าจะทำได้ แต่ว่ามันสามารถที่จะทำได้ถ้าเราจะทำมันประมาณนี้นะคะ Es lohnt sich. Es lohnt sich. Es lohnt sich ก็หมายถึงว่า เออ เนี่ย มัน มันควรค่าแก่การที่จะทำ หรือว่ามันดีนะที่จะทำ คือมันมีประโยชน์ที่จะทำ แล้วก็อีกคำหนึ่งที่ความหมายเหมือนกันแค่เปลี่ยนว่าในรูปของประโยคที่จะนะคะ คือยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่ามันน่าจะดีประมาณนี้ก็คือคำว่า es wird sich lohnen. Es wird sich lohnen. Es wird sich lohnen ก็คือมันน่าที่จะคุ้มค่านะคะ ไม่ว่าอาจจะเป็นการลงทุนในเรื่องการศึกษาหรือว่าลงทุนในด้านความรู้ก็คือ es wird sich lohnen หรือ es lohnt sich. Es geht ums Geld. Es geht ums Geld ก็คือมันเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ เงินนี่มันเป็นเพศ das หรือเพศกลาง แต่ว่าส่วนมากเวลาเราพูดเนี่ยเราจะไม่ค่อยใส่เพศมัน มันค่อนข้างที่จะเป็นเงินโดยทั่วๆไปมันก็จะเป็นไม่ใช่ singular นะคะ มันก็จะเป็น plural ก็คือละในฐานที่เข้าใจกันว่า es geht um Geld.
Es ist schade. Es ist schade. Es ist schade หรือ Es ist schade ถ้าในแถบของ Bayern นะคะ จากเออก็เป็นเสียงเอะแทนนะคะ ก็คืออ่าช่างน่าเสียดายจังเลยนะคะ Es ist schade อาจจะคุณแม่คุยกับคุณลูกบอกว่าเนี่ยเด็กๆนะ ได้เวลาที่จะขึ้นเตียงแล้วนะคะ หรือว่าได้เวลานอนแล้ว เราก็อาจจะบอกว่า Es ist Zeit, ins Bett zu gehen. Es ist Zeit, ins Bett zu gehen นะคะ gehen หรือ gehen นะคะ ถ้าพูดยาวๆ แต่ส่วนมากเวลาพูดจริงเราจะออกว่า gehen นะคะ Es ist Zeit, ins Bett zu gehen ก็คือมันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่จะต้องไปที่เตียงก็คือถึงเวลานอนแล้วนั่นเองนะคะ สังเกตไหมว่าประโยคนี้หลังจากที่จบประโยคแรกคือ es ist Zeit คือมันเป็นเวลา เราก็จะตามหลังประโยคด้วยคอมมานะคะ พอหลังคอมมาแล้วก็เราก็จะใส่ในส่วนที่เราต้องการเพิ่มว่ามันเป็นเวลาอะไรล่ะ มันอาจจะเป็นเวลาที่เราจะต้องไป ไปที่ไหนล่ะ ไปที่เตียงนะคะ เราคือ ins Bett ins Bett ก็มาจาก ins das Bett นะคะ คือมัน Bewegung เป็นการเคลื่อนไหวนะคะ ก็คือมันจะเป็น accusative นะคะ แล้วก็ zu ก็คือ gehen แล้วก็ตามด้วย อันนี้ประโยคนี้มันจะเป็นส่วนของหลักๆของมัน เดี๋ยวเรามาดูประโยคที่สองเพื่อเห็นภาพ Es ist Zeit zum Aufstehen. Es ist Zeit zum Aufstehen. Es ist Zeit zum Aufstehen ก็คือมันเป็นเวลาของการตื่นนอนนะคะ เราจะสังเกตว่าสองประโยคนี้มีความหมายที่เหมือนกันก็คือประโยคหลักนะคะ และตามด้วยข้างหลังเป็นคอมมาแล้วเราจะใส่เพิ่มในส่วนที่เราต้องการทำอะไรล่ะ หลังจากนั้นมันเป็นเวลาของการทำอะไร เราก็ใส่ในส่วนของ zu นะคะ แล้วก็ตามด้วย infinitive เพื่อให้เห็นรูปของการแต่งประโยคนะคะชัดเจนยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคที่สามก็คือ Es ist schön, dich wieder zu sehen. Es ist schön, dich wieder zu sehen. Es ist schön, dich wieder zu sehen ก็หมายถึงว่าเออช่างดีจังเลยนะคะ คือเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ ที่ฉันได้เจอเธออีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นประโยคที่เราพูดได้ บ่อยได้เลยค่ะ ถ้าเจอเพื่อนๆหรืออะไร อู้ดีจังเลยที่ได้เจอเธออีกแล้วอะไรประมาณนี้ ถ้าเวลาไปซื้อของหรือไปอะไรก็บอก Es ist schön dich wieder zu sehen นะคะ ก็เป็นประโยคง่ายๆ แต่ว่าใช้ได้บ่อยและพูดได้ดีนะคะ ต่อไป ประโยคใกล้เคียงกันนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการใช้ประโยคนะคะ เรียนแล้วใช้ได้เลย Es ist einfach Deutsch zu lernen. Es ist einfach Deutsch zu lernen. Es ist einfach Deutsch zu lernen ก็คือนะคะ การเรียนภาษาเยอรมันเนี่ย มันก็เป็นเรื่องง่ายนะคะ ก็คือเป็นการให้กำลังใจเรานะคะว่า ภาษาเยอรมันไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะ แต่งประโยคด้วยคำว่ามันไม่ง่ายนะ คือมันยากใช่ไหมคะ เราก็อาจจะบอกว่า Es ist nicht einfach Deutsch zu lernen. Es ist nicht einfach Deutsch zu lernen นะคะ ก็คือเป็นการอบอกว่าภาษาเยอรมันนี่นะคะ มันก็ไม่ยาก มันก็ไม่ง่าย คือมันก็ยากอยู่นะคะ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆนี่คงจะไม่ยาก เราก็บอกว่า Es ist einfach Deutsch zu lernen นะคะ เป็นการให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ ประโยคสุดท้ายนะคะ ที่เราจะเรียนกันในวันนี้เพื่อจะได้ไม่เป็นการยาวเกินไปก็คือคำว่า Es ist nicht einfach in Deutschland zu arbeiten. Es ist nicht einfach in Deutschland zu arbeiten ก็คือ บางครั้งนะคะ การที่อยู่ที่เยอรมนีมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ที่เราจะทำงานที่นี่นะคะ ก็คือแต่ว่ามันก็ไม่ยากนะ มันอยู่ที่ใจเรา ถ้าเราคิดว่ามันง่ายทุกอย่างมันก็ง่ายนะคะ ทีนี้เราแต่งประโยคเนาะ ให้เห็นง่ายๆว่าถ้าเราจะบอกว่าเรา อยู่ที่เยอรมันนี่คะ มันเป็นเรื่องง่ายๆ เราอาจจะบอกว่า Es ist einfach in Deutschland zu arbeiten ก็คือการทำงานที่เยอรมันนี่ค่ะ มันเป็นเรื่องง่าย หรือว่าถ้าเราจะเปลี่ยนตัวข้างหลังนะคะ ในส่วนของ infinitive หรือคำนาม แล้วก็อาจจะจากการทำงานเป็นการพักอาศัย หรือว่าเป็นการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ แล้วก็เปลี่ยนแค่ว่าจากคำว่า arbeiten เป็น wohnen หรือว่าเป็น leben เดี๋ยวเรามา ดูตัวอย่างอีกนิดนึงนะคะ เช่น Es ist einfach In Deutschland zu wohnen. Es ist einfach, in Deutschland zu wohnen. หรือ Es ist nicht einfach, in Deutschland zu leben. Es ist nicht einfach, in Deutschland zu leben นะคะ เราถ้าเราต้องการจะบอกว่ามัน einfach ก็คือมันง่าย เราก็ไม่ต้องใช้คำว่า nicht nicht ก็ใช้ต่อจากคำว่า einfach ถ้ามันง่ายเราก็ว่า einfach ถ้ามันไม่ง่ายเราก็ว่า nicht einfach นะคะ ก็ ส่วน part หลังเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะงงๆสำหรับ Anfänger ก็คือ เพื่อนๆที่เริ่มใหม่นะคะแต่ว่าเลยก็คิดว่าอาจจะเป็นการทบทวนสำหรับเพื่อนๆที่เก่งในส่วนของระดับ Niveau ระดับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง มาแล้วนะแล้วก็เป็นการทวนนิดนึงนะคะสำหรับ เพื่อนๆที่คิดว่าต้องการแค่ประโยคง่ายๆสั้นๆก็คือในส่วน part ของข้างหน้าน่าจะเหมาะนะคะอันนี้ก็เป็นการเรียน คำที่ใช้บ่อยที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า es นะคะ es ก็คือเพศกลางก็คือว่า es ได้หรือว่า es พวกนี้มันก็แทนได้การพูดถึงอากาศนะคะ es ist schön es ist heiß อะไรก็ว่าไปนะคะมีเยอะแยะที่เราจะต้องแต่ว่าในคลิปนี้อย่างน้อยเราก็ได้รู้ประโยคที่เขาใช้กันในชีวิตประจำวันนะคะที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า es นะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ มีวันที่ดีแล้วก็มีความสุขนะคะในแต่ละวันแล้วก็ เจอกันคลิปหน้าเช่นเดิมนะคะ Macht es gut und bis zum nächsten Mal. Ciao.